เอามาดูทางฝรั่งเศสบ้างค่ะพี่ต้อม
ครับ
ทางก่อนเกมค่ะทางเดชองเขาก็ยกย่องว่าโรนัลโดเนี่ยยังอันตรายเสมอถึงแม้ว่าโรนัลโดเขาอายุเยอะแล้วก็ตาม ทาง ส่วนทางเอ็มบัปเป้เขาก็ถูกถามถึงเรื่องสวมใส่หน้ากากที่อาจจะทำให้ฟอร์มของเอ็มบัปเป้เนี่ย drop ลง ทางเอ็มบัปเป้เขาก็ตอบค่ะว่าถ้าไม่มีหน้ากากเนี่ยเขาก็คงที่ไม่ได้ลงเล่นในยูโร สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เอ็มบัปเป้เขาก็ถูกถามถึงโรนัลโดเหมือนกันเขาบอกว่าทางโรนัลโดเนี่ยไม่มีใครเหมือนเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นไอคอนเขาคือคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งรุ่นแล้วก็เกียรติประวัติต่างๆของโรนัลโดเนี่ยก็บ่งบอกในตัวของมันเองอยู่แล้วจะไม่มีใครเนี่ยคนไหนเนี่ยเหมือนเขาอีกแล้วค่ะแล้วเขาก็ถูกถามถึงแนวรุกโปรตุเกสเอ็มบัปเป้เขาก็มองว่ามีความอันตรายทุกคนค่ะไม่ใช่แค่โรนัลโดแต่ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยเคารพโรนัลโดแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะเขาก็อยากให้ฝรั่งเศสเนี่ยเข้ารอบต่อไป
อ่ะ ก็ตามภาพที่ขึ้นมานี่ก็คือถือว่าเป็นการดวลกันนะครับของสองซูเปอร์สตาร์ของโลกฟุตบอลโอเคโรนัลโดนะครับช่วงยุคที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยุคทองของเขารวมทั้งก็มีเมสซี่ที่อ่าขึ้นมา
ค่ะ
คู่กับโรนัลโดนะครับแต่ถ้าจะให้ยุคช่วงหลังนี่แหละถ้าจะหาใครสักคนที่
ค่ะ
จะเทียบกับ โรนัลโดหรือว่าเมสซี่ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเอ็มบัปเป้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเรื่องของหน้ากากที่นักข่าวไปถามเพราะว่าเอาจริงเอ็มบัปเป้ยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่ควร
อืม
นะครับเขาก็มองว่าหน้ากากนี่แหละนะครับสุดท้ายเอ็มบัปเป้ก็ตอบชัดเจนนะว่าถ้าไม่มีหน้ากากเขาก็ลงเล่นไม่ได้
ค่ะ ใช่
นะครับส่วนทางฝั่ง กุนซือทีมชาติโปรตุเกสนะครับโรเบโตมาร์ติเนสนะครับตอบคำถามที่ว่าคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสเนี่ยใครจะเป็นคน ยิงฟรีคิกนะครับเพราะว่าในรอบ สิบหก ทีมที่ผ่านมาเนี่ยโรนัลโดรับหน้าที่ยิงฟรีคิกทุกครั้งนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการใส่ชื่อ บนสกอร์ได้นะครับแต่ว่ามาร์ติเนสเองก็ตอบนะครับว่าก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แหละว่าใครจะเป็นคนยิงแต่ว่าโชคดีที่ ทั้งสองคนเนี่ยยิงฟรีคิกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนวิธีที่จะหยุดเอ็มบัปเป้นะครับมาร์ติเนส ก็ตอบแบบ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับบอกว่าแนวรุก แล้วเกมโต้กลับของฝรั่งเศสนี่แหละเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับไม่มีใครที่โดดเด่นไปกว่าใคร นะครับเบร์นาร์โดซิลวาก็ให้สัมภาษณ์เช่นกันนะครับก่อนเกม นะครับบอกว่า คืนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแค่คริสเตียโนโรนัลโดดวลกับแค่เอ็มบัปเป้เท่านั้นเพราะว่าโรนัลโดก็คือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดที่เคยมีมานะครับเอ็มบัปเป้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เริ่มต้นหรือว่า กลางอาชีพอย่างไรก็ตามไม่เกี่ยวกับแค่สองคนแต่มันเกี่ยวที่ว่าโปรตุเกสกับฝรั่งเศสนี่เป็นโอกาสอันยอดเยี่ยมที่โปรตุเกสจะเข้าใกล้เป้าหมายสูงสุดนะครับเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ การที่จะเข้าไปเป็นแชมป์นะครับสายนี้น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าใครหลุดเข้าไปถึง รอบชิงชนะเลิศได้เนี่ยมัน เราถือว่าผ่านบททดสอบมาค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันโดยเฉพาะทางฝั่ง
ค่ะ
เส้นทางของโปรตุเกสแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ย
ค่ะ
เราถือว่าหนักนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมไม่มีกว่าจะผ่านมาได้นะฝรั่งเศสเองผ่านเบลเยียมมา คือฝรั่งเศสเนี่ยงานหนักมากๆนะเพราะว่าเจอทั้งเบลเยียมแล้วก็มาเจอทั้ง
ใช่ค่ะ
โปรตุเกสอ่าเนี่ยแหละโอ้ถ้าฝรั่งเศสหลุดเข้าไปเนี่ยเจอใครอีกอะเยอรมนีกับสเปนซึ่งอ่าถ้าสมมติฝรั่งเศสเขาไปชิงดำได้โอ้โหต้องบอกว่า
อืม
มาถึงตรงนี้ไม่ต้องกลัวใครแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเก็บมาหมดแล้วทั้งเบลเยียมโปรตุเกสแล้วก็หรือว่าถ้าเข้ารอบไปเจอกับสเปนหรือว่าเยอรมนี
ใช่
นะครับส่วนฝั่งขวาฝั่งขวาเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันแล้วกันว่า จะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะส่วนความพร้อมนะครับดูความพร้อมกันหน่อยก็โปรตุเกสเนี่ยอาจจะปรับแนวรุกนะครับมีข่าวว่าอาจจะ drop ทางราฟาเอล เรอัลนะครับที่ผลงานต่ำกว่า มาตรฐานนะครับแล้วก็เป็นโอกาสของทางดิโก้โชต้านะครับของลิเวอร์พูลลงประสานงานกับทางแบร์นาโดซินวานะครับแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับส่วนความพร้อมฝรั่งเศสครับราบิโอติดโทษแบนนะครับคิงลิสโกมันกลับไปเฝ้าภรรยาที่คลอดบุตรนะครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับพร้อมจัดเต็มสถิติก่อนเกมครับน่าสนใจ ยี่สิบแปด นัดโปรตุเกสชนะ หก เสมอ สาม แต่ว่าฝรั่งเศสเหนือกว่าครับฝรั่งเศสชนะไปถึง สิบเก้า นัด
อืม
แล้วที่สำคัญ สี่ นัดหลังสุดที่พบกันครับเสมอ สอง ฝรั่งเศสชนะ หนึ่ง โปรตุเกส ชนะ หนึ่ง ซึ่ง ก่อนที่โปรตุเกสจะมาชนะ ฝรั่งเศสได้เนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยโปรตุเกสเคยแพ้ฝรั่งเศสมา สิบ นัดติดเลย
โห
นะครับก็ถือว่าช่วงที่ผ่านมาช่วงยุค ที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งเศสก็ค่อนข้างที่จะ ข่มโปรตุเกสเหมือนกันนะครับแต่ว่านี่แหละ มันเจอกันณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ
นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ